อาจารย์แม่ธิดาบารมีเข้ารับรางวัลแห่งปี นาคราชอวอร์ดครั้งที่ ห้า ในสาขา โหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปี เรียกได้ว่าเป็นตัวจริงในเรื่องของการมูเตลูมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับอาจารย์แม่ธิดาบารมี ที่โด่งดังในโลกโซเชียล และมีการบอกต่อถึงสีผึ้งมหาเสน่ห์วาจาเรียกทรัพย์คนรักอุปถัมภ์ล่าสุดตบเท้าเข้ารับรางวัลแห่งปี ในงานประกาศรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ ห้า ในสาขาโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปี ด้วยศาสตร์การดูดวงและพลิกชะตาชีวิต ด้วยการสักลายมืออภิมหาเศรษฐี และลงนะหน้าทอง รวมไปถึงการเช็คดวงอัญมณี ใส่แบบไหนแล้วรวย พร้อมสะพายช่อดอกไม้จากนักธุรกิจหนุ่ม ที่มาไขความลับของการเลือกอัญมณี งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
อาจารย์แม่
ค่ะ อาจารย์แม่ธิดาบารมีค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้มารับรางวัลนาคราชรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ได้รับเลือกนะคะ ได้เข้าสู่สาขาโหราศาสตร์ดีเด่นค่ะ เป็นความภูมิใจมากๆ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็อ่าที่มาในวันนี้ค่ะดีใจมากค่ะ
ค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ สีผึ้งมหาเสน่ห์วาจาเรียกทรัพย์คนรักอุปถัมภ์นะคะ ใครใช้ต้องปัง ใครมีปากบ้าง
ค่ะทุกคน
ทุกคนมีปากใช่ไหมคะ ปากเป็นวาจาพารวยค่ะ วาจาเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกคน ไม่ว่าจะการปิดยอดเจรจาค้าขายนะคะ งานกลางวันงานกลางคืนใช้ได้หมด พริตตี้โมเดลดาราต้องใช้สีผึ้งของอาจารย์แม่ธิดาบารมีค่ะ เงินล้านเข้าแน่นอนค่ะ พุทธคุณค่ะ ในเรื่องของการปลุกเสกนะคะ เราปลุกเสกที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายจากครูบาค่ะ ครูบาท่านแบบเป็นคนแบบสุดยอดสายขาวเลยนะคะ แล้วก็มีศีลธรรมมากๆ แล้วในนั้นนะคะของเราสีผึ้งนะคะ มีตะกรุดนะคะ เงินทองนาคนะคะ แล้วก็ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองค่ะ แล้วก็สาริกาคู่ค่ะ อาจารย์นะคะต่อยอดจากการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ มาเป็นสักลายมืออภิมหาเศรษฐีค่ะ แล้วก็ต่อยอดมาสู่ลงณหน้าทองนะคะ ผ่องอำไพค่ะ ก็ศาสตร์ของเรานะคะเป็นศาสตร์ที่เพิ่มโง่เฮงค่ะ เป็นความศรัทธาความเชื่อนะคะ คือบางคนเนี่ยชีวิตอาจจะติดขัดแล้วก็ไม่ราบรื่น ก็เราก็อยากจะมีทางด่วนเนาะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ที่หมายถึงรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะนะคะในเรื่องของการเงินการงานค่ะ
แน่นอนค่ะ
แล้วก็จะเด่นในเรื่องการจับเงินมากกว่าค่ะ ในเรื่องของสักลายมือ ส่วนในเรื่องของสีผึ้งจะเป็นเรื่องคำพูด วาจาเรียกทรัพย์นะคะ คนรักอุปถัมภ์นะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อลงหน้าหน้าทองจะเป็นใบหน้านะคะ คือใครเห็นใครรักใครเมตตากรุณาอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ทั้งสามอย่างเนี่ยคือบอกได้เลยว่ามาปังแน่นอนค่ะ
แน่นอนนอกจากในเรื่องของลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์แล้วอาจารย์จะแนะนำในเรื่องของอัญมณีสำหรับเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าใครใช้อัญมณี เลือกถูกกับบุคคลก็จะรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แบบว่าไม่มีไม่ได้เลยนะคะ อย่างหลายๆคนเนี่ยใส่อัญมณีนะคะ ใส่เพชรนิลจินดาใส่ทอง บางคนใส่ผิด บางคนชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ แค่นำวันเดือนปีนะคะ เวลาตกฟากมาเช็คค่ะ ว่าเราเหมาะกับใส่อัญมณีด้านใด บางคนใส่เพชรขึ้น บางคนใส่มรกต บางคนใส่ทับทิม บางคนใส่ทองขึ้นนะคะ อันนี้ทุกคนก็ต้องมาเช็คดูนะคะ บอกได้เลยค่ะ ก็เป็นดวงอัญมณีค่ะ เป็นเสริมโชคลาภนะคะ คุณโยเกสนะคะ เป็นนักธุรกิจค่ะ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีโดยเฉพาะเลย ให้คุณโยเกสฝากอะไรไว้ให้ค่ะ
For the gemstone, myself is Yogesh Shangil. I am doing in jewelry in Thailand, in Bangkok. We are selling the gemstone, precious stone for the like uh, planets or something like that. Thank you.
ไอไอตัวอัญมณีนี้ได้อาจารย์เริ่มมีการแบบว่าให้เช่าบูชาหรืออะไรยังไงบ้างยัง
คือเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีนะคะ ก็คือว่าเราสามารถเช็คนะคะ ได้จากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากว่าเราใส่อัญมณีใดเหมาะนะคะ บางคนใส่ทับทิมโกเมนบุษราคำเพทาย หรือบางคนใส่ทองเหมาะ บางคนใส่ผิดไงนะคะ บางคนยังไม่ทราบ แต่ถ้าใส่ถูกนะคะ โอ้โห ชีวิตนี่ปังเลย อย่างลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ พอเขาใส่มรกตปุ๊บ ธุรกิจเขาพุ่งทะยานเป็นสิบล้านเลยนะคะ บอกได้เลยว่าการใส่อัญมณีเนี่ยสำคัญจริงๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของอาจารย์นะคะ ถ้าเป็น Facebook นะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะลูกนะ อาจารย์แม่ธิดา เว้นวรรคค่ะ บารมีค่ะ ให้หานะคะคำว่าอาจารย์แม่ธิดา เว้นวรรคบารมี ส่วนถ้าเกิดเป็น ไลน์นะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ธิดาบารมีมีห้าหก ธิดาบารมีห้าหก ที เอช ไอ นะคะ ธิดาบารมีห้าหก ส่วน TikTok ก็เป็นธิดาบารมีค่ะ ส่วนเบอร์โทรของอาจารย์นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ค่ะ